พี่โอเคไหมคะคุณภาวะปีแก้วฮ้อนค่ะโอเคนะคะ10 คนค่ะ
โอ้10 คนสบาย
เรากลับแล้วกัน
ไม่เยอะหรอกค่ะเพราะกลัวอ้วนค่ะ
ทักทายกล้องหน่อย เดี๋ยวไม่ได้ออกคลิปนะครับ เสี่ยใหญ่สจใหญ่นะ โอ้มึงเจ็บอีกแล้วเจ็บอีกแล้วเจ็บอีกแล้ว ตอนนี้เกมกำลังเข้มข้นมากครับผมนาทีที่ 78 แล้วนะครับ โอ้โห ตีเสมอได้ถึงชนะเลยไหมครับ
คิดว่าน่าจะพลิกเกมเหมือนดีจีอะค่ะ
ตอนนี้คุยกับแฟนคลับของหนองบัวพิชยะอยู่นะฮะ
อันนี้โปรดิวเซอร์พี่
โปรดิวเซอร์
พี่โอเคไหมคะคุณภาวะปีแก้วฮ้อนค่ะก็รู้สึกดีใจแล้วก็เชียร์เหมือนเดิมค่ะเขาทำเต็มที่แล้ว
ทำไมยูใส่การท่าเรือครับ
ขอแต่งงาน
ขอแต่งงานอะไรเราจะขอแต่งงานใครลูก
ฟุตบอลนี่
ลูกพี่
ถ้าเรื่องงานไม่ได้ขนาดนี้นะ แต่ถ้าเรื่อง entertain
เรื่องงานธรรมดาเรื่องงานธรรมดาแต่เรื่อง entertain โอเคแฟนคลับเยอะมากครับแฟนคลับ
บอลไทยถือว่าพัฒนาแล้วพี่
บอลไทยพัฒนาไปแล้ว
พัฒนาไปแล้วแต่ต้องยอมรับว่ากรรมการของไทยลีกเราอะนะ มีหลายข้อที่ต้องพัฒนาต่อไป
ครับสวัสดีแฟนคลับทุกท่านนะครับผมก็กลับมาพบกันกับหม่องได Channel อีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมจะพาไปดูบอลเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยขออนุญาตนอกใจอุดรธานี FC นิดนึงนะครับเพราะว่าเราเนี่ยนะครับกำลังจะเดินทางไปหนองบัวลำพูนะครับหนองบัวลำพูหนองบัวพิชยะนี่จะลงฟาดแข้งกับพอร์ตนะฮะพอร์ต FC ก็คือการท่าเรือนะครับวันนี้การท่าเรือมาดามแป้งมาด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในโซนอีสานเนี่ยเราก็เชียร์หนองบัวพิชยะเนาะ พี่เสริมเนาะเรานี้เราก็จะไปให้กำลังใจนะครับหนองบัวพิชยะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามากันแบบ UDFC ไม่เป็นไรเนาะแฟนๆหนองบัวคงไม่ว่ากันโอเคเดี๋ยวเดินทางกันครับเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศในสนามด้วยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างครับตามไปเลยครับมีอะไรจะบอกไหมนะ
วันนี้ต้องสกอร์สูง
ครับ
เพื่อจัดรอบดึก
เพราะว่ารอบดึกเราจะมีปาร์ตี้ข้าวต้มกันต่อ
มีข้อแม้ต้องสูง
ต้องสูงอย่างเดียวนะฮะขณะที่เราจะเดินทางนะครับก็นึกขึ้นได้ว่าเราลืมนักข่าวอสมทไว้นะครับนักข่าวอสมทวันนี้จะไปด้วยลืมเลยนะครับกลับมาถึงปั๊มปตทแล้วนะครับ <laughs> ลืมนักข่าวตอนนี้เวลาบีบหัวใจมากเตะ6 โมงแต่ว่าตอนนี้จะ6 โมงครึ่งแล้วไม่ใช่จะ5 โมงครึ่งแล้วตอนนี้ก็เดินทางมาถึงสนามแล้วนะครับหนองบัวพิชยะนะครับวันนี้เรามาช้ากัน13 นาทีโอเคแต่ว่าเรามีทีมงาน standby อยู่แล้ววันนี้พี่เล็กอสมทอยู่ข้างหลังแล้วนะฮะยังไงครับพี่วันนี้
ยังไม่ได้เห็นสนามอันนี้ก็มาเป็นครั้งแรก
ดูฟอร์มนักเตะ
ก็คิดว่าวันนี้พิชยะก็คงจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ครับเพราะว่าวันนี้พิชยะอยู่ในบ้านด้วยนะครับ
ครับเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปคุยกันเดี๋ยวค่อยไปคุยกันนะฮะเดี๋ยวค่อยไปคุยกันทักทายกล้องหน่อย เดี๋ยวไม่ได้ออกคลิปนะครับเสี่ยใหญ่สจใหญ่นะ นั่งไหนสวัสดีครับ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 
ยังไม่ได้เลย กำลังมาพี่กำลัง
ตอนนี้ก็เข้ามาเรียบแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรา
ใส่ยังไงวะ
มาจะเข้าไปนะครับ
มันใส่ยังไงอ่ะ
ใส่ wristband ใส่ wristband
ใส่ยังไง
แป๊บนึงนะครับ
อ๋อ
ต้องใส่ wristband ก่อนนะครับ
ข้าพเจ้าใส่บ่เป็น
แล้วทีนี้ขึ้นยังไง
เดี๋ยวแป๊บนึง
มันอารมณ์เหมือนคนบ้านนอกเข้ากรุงยังไงก็ไม่รู้อะ
ไม่เคยมาสักทีไหม
มันได้สองฝั่งอ่ะพี่
อ่ะสกอร์ 0-0 อยู่ครับยังไม่มีประตูนะครับแป๊บนึงนะครับหาที่นั่งก่อนโทรหาทีมงานก่อนแป๊บนึงเข้าไปครับเข้าไปครับ โอ้ตายแล้วนะฮะดูช่องผิด อันนั้น4อันนี้1ไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับอย่างงี้ยุ่งยากเลยนะครับ เจอกันตรงกลางเจอกันตรงกลางเมื่อกี้ก็ไปช่อง1แล้วแต่คุณบอกช่อง4 <laughs> วันนี้ฟอร์มการเล่นดีนะครับเดี๋ยวรอดูสกอร์ครึ่งแรกนะฮะว่ามาไหมครับผมครับผม ตอนนี้เรียกได้ว่ากำลังเข้มข้นเลยนะครับผม <laughs> ลุ้นต่อไปครับก็36 นาทีแล้วครับตอนนี้ครับ go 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 จะฟาวได้ยังไง ไอ้ห่าอะไรเบียดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะครับตอนนี้การท่าเรือนำ1-0นะครับเดี๋ยวมาดูครึ่งหลังต่อนะครับก็ครึ่งหลังเชื่อว่าหนองบัวพิชยะนะครับน่าจะแก้เกมมาได้นะครับเหมือนที่เคยทำมานะครับยังไงก็ต้องคอยติดตามกันนะครับผม
ก่อนการแข่งขันสุดท้ายในครึ่งเวลาหลังฟันธงสกอร์น่าจะออกมาในรูปแบบไหนบ้าง
คิดว่า น่าจะ 2-1 ครับ น่าจะแซงได้
ในครึ่งเวลาแรกผ่านไปนะครับยัง
อ่า อ่าผ่านเยี่ยม
หนองบัวตามอยู่รู้สึกไงบ้าง
ก็ยังไม่รู้สึกอะไรค่ะ เพราะว่าครึ่งหลังน่าจะตีเสมอได้น่าจะเกมสนุกมากกว่านี้ค่ะ ก็น่าจะบุกมากขึ้นค่ะ
ในครึ่งเวลาแรกเนี่ยดูเกมแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกค่ะ โต้กลับกันไปกันมาก็โอเคค่ะ
ตีเสมอได้ถึงชนะเลยไหมครับ
คิดว่าน่าจะพลิกเกมเหมือน BG อะค่ะ ก็แฟนคลับก็เยอะน่าจะพลิกเกมแรงเชียร์ของแฟนบอลหนองบัวน่าจะตีเสมอแล้วก็พลิกชนะได้ค่ะ
ตอนนี้นะครับก็กำลังจะเริ่มต้นครึ่งเวลาหลังนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าหนองบัวพิชยะนะครับจะสามารถนะครับแก้เกมได้หรือเปล่านะครับลุ้นเสมอถึงชนะเลยหรือเปล่านะครับต้องรอดูนะครับเพราะว่าครึ่งเวลาแรกเนี่ยอะไรนะฮะ3-1โอเคหนองบัวพิชยะมีกูรูฟันธงมาว่าจะชนะ3-1นะครับในครึ่งเวลาหลังนะครับเรามารอลุ้นกันนะครับผม <laughs> มาไปแล้ว ยังไงยังไงยังไง โอ้ มึงเจ็บอีกแล้วเจ็บอีกแล้วเจ็บอีกแล้วตอนนี้เกมกำลังเข้มข้นมากครับผมนาทีที่78แล้วนะครับโอ้โห เฮ้ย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  ท่าเรือโดน go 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 โดน มุมนี้เลยมุมนี้เลยมุมนี้เหมือน เดิม นี้ VAR บอกว่าไม่ได้ประตูนะครับและเป็นหนองบัวพิษได้ลูกฟรีคิกนะครับ จบเกมนะครับ การท่าเรือชนะหนองบัวพิษนะครับไปที่1-0นะครับแล้วก็มีเกมดราม่านะครับก็เยอะพอสมควรนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปดู บรรยากาศนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้แบบโอ้โหดราม่ามากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น โดนใบแดงด้วยอะไรอย่างนี้นะฮะประมาณนั้นนะครับ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เชียร์เหมือนเดิมค่ะเขาทำเต็มที่แล้ว
วันนี้จุดผิดพลาดของหนองบัวคืออะไรอะฮะ คนใหม่เลย
เดี๋ยวดีใจอะไรวะพี่ก็ทำไมยูใส่การท่าเรือครับ
สุดท้ายอยากจะฝากอะไรถึงทีมที่เราชอบที่เรารักวันนี้หนองบัว
ถึงเราจะเล่นแบบไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าก็ขอให้สู้กันไปค่ะ
โอเคครับ
สู้กันไปทุกทีมค่ะยังไงให้เป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับผม นี่มาสัมภาษณ์น้องๆ3ท่านนะครับ
สุดท้ายเอาอยากจะฝากอะไรถึงทีมที่เรารักในวันนี้ด้วยครับ
ก็สู้ต่อไปนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
แล้วพี่ก็จะเก็บวันละ100 บาท
ทั้งหมดเลยนะคะทั้งหมดเลยนะคะ
ทั้งหมดเลยนะคะ
ทั้งหมดเลยนะคะกุมภาวาปีค่ะแจ่วฮ้อนทั้งหมดเลยนะคะ
ใครถ่าย
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ใครถ่ายรูปกับพี่ที่ให้ไปหมด
ใครถ่ายรูปพี่เหลือพี่ถ่ายรูปกับใคร
เดี๋ยวโปรดิวเซอร์พี่เดี๋ยวโปรดิวเซอร์พี่
โปรดิวเซอร์พี่ ตอนนี้คุยกับแฟนคลับของหนองบัวพิชยะอยู่นะฮะ
อันนี้โปรดิวเซอร์พี่
โปรดิวเซอร์
พี่โอเคไหมคะกุมภาวาปีแจ่วฮ้อนค่ะ 10 คน
โอ้10 คนสบาย
เรากลับแล้วกันเลย
ไม่เยอะหรอกค่ะเพราะกลัวอ้วน
ตอนนี้ก็แวะมาเยี่ยวนะฮะจบเกมครับ 1-0 นะครับก็เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่ร้าน อะไรร้านกุมภาวาปีเป็นแจ่วฮ้อนเนาะโอเคพอดีเจอน้องชายที่หนองบัวนะครับก็ดีใจมากครับผมวันนี้แฟนคลับโอ้แฟนคลับเยอะมากเดี๋ยวให้ถ่ายดูแป๊บนึงโอเค แฟนคลับเยอะมากครับแฟนคลับของพอด การท่าเรือ นะฮะการท่าเรือปะมีชะปุยนะชะปุยไม่ลงนะวันนี้ไปเราไปกันขอบคุณมากก็วันนี้ รูปเกมก็อาจจะไม่เป็นใจนะครับแต่เราก็สู้สุดฝีมือแล้วนะครับ เราต้องไปกันต่อครับผมเราต้องซื้อตัวนะ <laughs> ตอนนี้ เอาทาเลสมา ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านกุมภาวาปีนะครับกุมภาวาปีคืออุดรไหมกุมภาวาปีอ๋อแสดงว่าอยู่กุมภาวาปีไหมพี่ถามอันเดี๋ยวผมอันนี้เจ้าของร้านนะครับกุมภาวาปีคือ
เป็น บ้านเกิดของแม่
อ๋อก็เลยตั้งชื่อกุมภาวาปีนะครับโอเคโอเคได้เลยได้เลยวันนี้เป็นไงบ้างครับในหัว
แบบว่าต้องวิเคราะห์แบบวิชาการนิดนึงนะ
ต้องพิจารณากันใหม่
คือไม่พี่คือว่าบอลไทยถือว่าพัฒนาแล้วพี่
อ่ะบอลไทยพัฒนาไปแล้ว
พัฒนาไปแล้วแต่ต้องยอมรับว่ากรรมการของไทยลีกเราอะนะ มีหลายข้อที่ต้องพัฒนาต่อไป
ยังงงๆอยู่
ยังงงอยู่แล้วก็ผมมองว่าในฐานะที่เป็นนักลงทุนคนหนึ่ง
ครับ
เกี่ยวกับวงการก่อสร้างนะครับ
SSW
ครับผมครับผมแล้วก็แบบยังยึดติดกับผลประโยชน์อะไรในหลาย ๆ อย่าง
ครับครับครับ
ถามว่า
มีแน่นอนมีแน่นอน
ถามว่า สโมสรทุกสโมสร มาถูกทางแล้ว
ครับ
พัฒนานะ
ต่อครับไม่มาไอ้อย่างนี้มาดามแป้งภูมิใจไหมครับอย่างนี้
ก็ต้องภูมิใจดีครับเพราะชนะครับ แต่กรรมการต้องพัฒนาครับ
ครับ
อีกเยอะเลย
จังหวะหลายจังหวะไม่ได้
จังหวะที่ไม่ได้ยังขัดตายังขัดอะไรหลายๆอย่าง
โอ้ต่อมาแล้ว
ครับก็ธรรมดาก็เป็นแฟนหนองบัวอยู่แล้วครับพี่ ต้องยอมรับว่าบอลทั้งสองทีมเล่นกันดีนะครับ มีเกมลุกเกมรับที่แบบตามที่โค้ชเขาจัดการมา บอลไทยพัฒนาดีมากครับแต่ว่าที่ในส่วนตัวนะครับที่ว่าต้องตำหนินิดนึงคือกรรมการต้องพัฒนาอีกเยอะเลยครับ
วันนี้ติดขัดเรื่องอะไรของกรรมการเห็นว่ามีการแจกใบแดงด้วย
ใช่ใช่ครับผมมองว่ามันก็ไม่น่าจะเป็นจังหวะที่ใบแดงนะครับน่าจะแบบตักเตือนก่อนน่าจะให้ใบเหลืองก่อน
ตรงนี้หรือเปล่าเป็นจุดจนจุดพลิกทำให้หนองบัวที่กำลังบุกอยู่ช็อตไปเลย
ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับถูกต้องครับ ใช่ใช่
นะฮะวันนี้ก็ตามคาดสุดท้ายอยากจะฝากอะไรครับเชิญครับ
โอเคครับคือตอนนี้วงการฟุตบอลไทยถือว่าพัฒนามากครับก็ให้พัฒนาต่อไปครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
หลังจากที่เราเชียร์บอลเสร็จแล้วนะฮะก็มาแวะกันต่อที่ ร้าน กุมภวาปีนะครับเมื่อกี้ก็พูดแล้วกุมภวาปีก็คืออุดร
ใช่ครับ
คือแม่เขาอยู่อุดร เป็นคนเกิดอุดรก็เลยตั้งชื่อร้านกุมภวาปี
ถ้าลำบากเนี่ยเดี๋ยวผมจับ
ใช่ป่ะโอเคโอเคโอเค
<laughs> มีแซว
ถ้าลำบากเนี่ยเดี๋ยวผมจับ
โอ้ไม่เป็นไรพี่สบายมากครับผม
ขอแต่งงาน
ขอแต่งงานอะไรเราก็ขอแต่งงานใครลูก พี่ นี่ก็โหเนี่ยตอนนี้พี่เล็กดูแลนะตอนนี้พี่เล็กเริ่มแล้วนะ พี่เล็ก
ถ้าเรื่องงานไม่ได้ขนาดนี้นะ แต่ถ้าเรื่อง entertain
เรื่องงานธรรมดาเรื่องงานธรรมดาแต่เรื่อง entertain โอเค
entertain number one อ่ะ
ตอนนี้เดินทางกลับแล้วนะครับเดินทางกลับแล้วหลังจากที่เกมเดือดมากผมบอกเลยผมเดือดมากๆนะครับแล้วก็คือมันอินในเกมเนาะมันอินแบบเกมนะครับแล้วก็วันนี้ขอบคุณนะครับที่ร่วมเชียร์ด้วยกันก็มีน้องๆหลายคนนะครับแล้วก็
น้องหน้าเลยนะ
กับพี่เสริมกันในหัวนะครับ หนองบัวพี่จะแพ้ 1-0 นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็สู้กันต่อไปนะครับรูปเกมเขาดีกว่าจริงนะเพราะว่าก็เขาทำประตูได้เนาะอะไรอย่างงี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกันครับคลิปหน้าครับผมวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับอินมากๆครับวันนี้บอกเลย <laughs> สุดยอดมากครับ <laughs> พี่เสริมครับเกมวันนี้เป็นไงบ้างครับเกมวันนี้
สนุกมากเลยแต่ว่ากรรมการรู้สึกไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่เลยอ่ะ
พี่รู้สึกว่าเกมวันนี้มันรู้สึกแฟร์หรือไม่แฟร์หรือแบบยังไงพี่
ไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่นะเหมือนแบบเหมือน 60-40 อ่ะ
คือมันผิดพลาดหรือไม่ผิดพลาด
ผมว่าผิดพลาด
ผิดพลาดเหรอแต่จังหวะใบแดงไม่คือแบบไม่น่านะไม่น่า
มันไม่ใบแดงไม่ใช่ว่าตกต่อยไม่
คือมันไม่ชัดเจนไงเรื่องคือมันไม่ชัดเจนแล้วแบบมาให้ใบแดงโหไม่ได้เลยนะ
เสียเปรียบ
เสียเปรียบนะเสียเปรียบนะเสียเปรียบมากเสียเปรียบมาก
ยังโชคดีที่ว่า VAR เรียกประตูลูกที่2คืน
โอเคถือว่าแต่แฟนคลับก็เชียร์เยอะครับครับผมครับผมโอเคครับผม
I gave you my heart.
What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to